ทุกย่างก้าวของคนที่มีความฝัน คือทุกวินาทีที่สำคัญบนเส้นทางสู่ความสำเร็จ Joy and Coin นวัตกรรมการตลาดแนวใหม่ของธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อหนึ่งเดียวของไทย ที่การันตีความสำเร็จจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปี เราคือธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนน้อย แต่ให้ผลสำเร็จอย่างคุ้มค่า ด้วยเครื่องมือทางการตลาดที่ครบถ้วนและรอบด้านมากที่สุดของประเทศ เพราะเราคือ Joy and Coin เอ็ม แอล เอ็ม Digital Solution กล้าที่จะก้าวด้วยความแตกต่าง ภายใต้การนำของดรสมชาย หัชลีลหา ประธานกรรมการบริหาร บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด